ทิฏฐิสังยุตสังยุตที่สาม โสตาปฏิวัค ที่หนึ่ง นวาต นวาตสูตรว่าด้วยเหตุเกิด มิจฉาทิฏฐิ ว่าด้วยเหตุเกิดมิจฉาทิฏฐิสี่ร้อยสิบเจ็ด สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถาม ภิกษุทั้งหลายว่าเมื่ออันใดเนาะมีอยู่ เพราะถือมั่นอันใดเพราะยึดมั่นอันใด ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ลมย่อมบ่พัด แม่น้ำย่อมบ่ไหล ผู้หญิงมีท้อง หรือสตรีมีครรภ์ย่อมบ่ออกลูก พระจันทร์และพระอาทิตย์ย่อมบ่ขึ้นหรือบ่ตก เป็นของตั้งอยู่มั่นคงดุจเสาระเนียดหรือเหมือนเสาระเนียดดังนี้ ภิกษุเหล่านั้นก็ทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมทั้งหลาย เป็นของพระองค์พระองค์เป็นรากฐานพระองค์เป็นแบบ พระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่งอาศัยของข้าพระองค์ ขอเนื้อขอให้เนื้อความแห่งพระสิทธินี้จงแจ่มแจ้งแก่พระผู้มีพระภาคเถิด พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าอย่างนั้นพวกเจ้าทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นก็ทูลรับพระราชดำรัสของพระผู้มีพระภาค แล้วพระผู้มีพระภาคจึงตรัสต่อภิกษุทั้งหลายต่อว่า เมื่อรูปนั่นแหละมีอยู่ เมื่อเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละมีอยู่ คือขันธ์ห้านั่นเอง มีอยู่ และเพราะถือมั่นขันธ์ห้านั่นแหละ คือถือมั่นรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ เพราะยึดมั่น รูปนั่นแหละ คือเพราะยึดมั่นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ลมย่อมบ่พัดแม่น้ำย่อมบ่ไหล สตรีมีครรภ์หรือผู้หญิงที่มีลูกย่อมบ่ออกลูกบ่คลอดลูก พระจันทร์และพระอาทิตย์ย่อมบ่ขึ้นและบ่ตก เป็นของตั้งอยู่ มั่นคงเหมือนเสาละเนียด เมื่อเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณตั้งอยู่ มีอยู่ก็เหมือนกัน จึงมีทิฏฐิเกิดขึ้นว่า น้ำบ่ ย่อมบ่ไหล ลมย่อมบ่พัดผู้หญิงมีลูกย่อมบ่ออกลูกพระจันทร์พระอาทิตย์ย่อมบ่ขึ้นและบ่ตก ตั้งอยู่มั่นเหมือนเสาระเนียด สี่ร้อยสิบแปด แล้วพระผู้มีพระภาคจึงตรัสเป็นข้ออุปมาว่า พวกเจ้าทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอะไร กับอุปมาเรื่องขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้น ถามว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นเที่ยงหรือบ่เที่ยง กล่าวคือขันธ์ห้า บ่เที่ยง สิ่งใดบ่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เพราะบ่ถือมั่นสิ่งนั้นทิฏฐิ เพราะบ่ถือมั่นสิ่งนั้นคือบ่ ถือมั่นขันธ์ห้านั่นเอง ทิฏฐิจะ เกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ลมย่อมบ่ไหล ลมย่อมบ่พัดน้ำบ่ไหลผู้หญิงมี ลูกย่อมบ่ออกลูกพระจันทร์พระอาทิตย์ย่อมบ่ขึ้นบ่ตก จะมีความคิดเป็นทิฏฐิอย่างนี้อยู่บ่ ภิกษุก็ตอบว่า บ่สามารถ มีทิฏฐิอย่างนั้นได้เลยพระพุทธเจ้าข้าน้อย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เหมือนกัน บ่เที่ยงเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา แต่เมื่อเราบ่ยึดมั่นในสิ่งนั้นบ่ยึดมั่นในขันธ์ห้านั้นแล้วทิฏฐิก็จะบ่เกิดขึ้น ทิฏฐิก็จะบ่เกิดขึ้นอย่างนี้ว่าลมบ่พัดน้ำบ่ไหลผู้หญิงบ่ออกลูก พระจันทร์พระอาทิตย์ก็บ่ขึ้นบ่ตกตั้งอยู่มั่นเหมือนเสาระเนียดอย่างนี้ ก็บ่มี บ่สามารถเป็นไปได้บ่สามารถจะมีทิฏฐิอย่างนี้เกิดขึ้นได้เลย พระพุทธเจ้ากล่าวต่อว่า แม้แต่สิ่งที่บุคคลเห็นแล้วฟังแล้ว รู้จักแล้ว ทราบแล้วแจ่มแจ้งแล้วถึงแล้วแสวงหาแล้วใคร่ครวญแล้วด้วยใจ เป็นของเที่ยงหรือบ่เที่ยงพระพุทธเจ้าถาม สิ่งนั้นก็บ่เที่ยงเหมือนกันสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สิ่งที่ได้เห็นแล้วฟังแล้วทราบแล้วรู้แจ้งแล้วถึงแล้วแสวงแล้วใคร่ครวญแล้วด้วยใจนั้น ก็บ่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เมื่อบ่ยึดมั่นถือมั่นแล้วทิฏฐิอย่างนั้นก็บ่บ่สามารถเกิดขึ้นได้ คือทิฏฐิว่าลมบ่พัดน้ำบ่ไหล พระอาทิตย์พระอาจารย์พระจันทร์พระอาทิตย์บ่ขึ้นหรือบ่ตกตั้งอยู่มั่นเหมือนเสาระเนียดนั้น ทิฏฐิอย่างนี้บ่สามารถเกิดขึ้นได้เลย พระผู้มีพระภาคกล่าวกับภิกษุทั้งหลายต่อว่าเมื่อใดแล้วพระอริยสาวก ละความสงสัยในฐานะหกเหล่านี้แล้วก็ชื่อว่าเป็นอันละความสงสัยแม้ในทุกข์ ละความสงสัยแม้ในทุกขสมุทัย ละความสงสัยแม้ในทุกขนิโรธ ละความสงสัยแม้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เมื่อนั้นอริยสาวกนี้ก็เรียกว่าเฮาเรียกว่าเป็นพระโสดาบันมีความบ่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงแท้ที่จะตรัสรู้ในเมืองหน้า เอตังมะสูตรว่าด้วยเหตุแห่งการถือมั่นว่าเป็นของเฮา สี่ร้อยสิบเก้า ณพระนครสาวัตถีพระพุทธภาค ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อใดหนอมีอยู่ เพราะถือมั่นอันใดเพราะยึดมั่นอันใดทิฏฐิจึงเกิดขึ้นว่า นั่นของเฮานั่นเป็นเฮา นั่นเป็นตัวตนของเฮา ภิกษุเหล่านั้นก็ทูลกราบกราบทูลว่าธรรมของ ข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระผู้มีพระภาคนั่นแหละเป็นห้าฐาน พระผู้มีพระภาคเป็น เจ้าของ เป็นผู้ตรัสรู้ ขอพระผู้มีพระภาคจงทรง กล่าวธรรมนั่น แก่ข้าพระองค์เถิด พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั่นแหละกล่าวคือมีขันธ์ห้านั่นแหละมีอยู่ แล้วก็เพราะถือมั่นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละ และเพราะยึดมั่น รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั่นแหละ เมื่อเมื่อขันธ์ห้านั้นมีอยู่ ก็ถือมั่นก็ยึดมั่นอยู่ ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นว่านั่นของเฮานั่นเป็นเฮาและนั่นเป็นตัวตนของเฮา เมื่อเวทนามีอยู่ก็เหมือนกันสัญญามีอยู่สังขารมีอยู่วิญญาณมีอยู่ก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีอยู่แล้วก็ถือมั่นและยึดมั่นขันธ์ห้านั่นทิฏฐิจึงเกิดขึ้นว่านั่นของเฮานั่นเป็นเฮาและนั่นเป็นตัวตนของเฮา สี่ร้อยสาว พระพุทธเจ้าจึงกล่าวอุปมาว่าพวกเจ้าทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอันใด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเที่ยงหรือบ่เที่ยง ภิกษุก็ตอบว่าบ่เที่ยงสิ่งใดบ่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ภิกษุตอบว่าเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์ก็มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา สิ่งใดเป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ก็บ่ควรไปยึดถือสิ่งนั้นจง ละสิ่งนั้นเสีย และทิฏฐิจะบ่เกิดขึ้นกับเฮาว่านั่นของเฮานั่นเป็นเฮาหรือนั่นเป็นตัวตนของเฮา แม้ว่าพระพุทธเจ้ากล่าวต่อว่า แม้สิ่งที่พวกคนเห็นแล้วฟังแล้วทราบแล้วรู้แจ้งแล้วถึงแล้วแสวงหาแล้ว ใคร่ครวญแล้วด้วยใจสิ่งนั้นก็บ่เที่ยง สิ่งนั้นก็ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาเป็นทุกข์เป็นธรรมดา เราก็บ่ควรไปยึดมั่นสิ่งนั้น และมีทิฏฐิ ว่านั่นของเฮานั่นเป็นเฮาและนั่นเป็นอัตตาตัวตนของเฮา พระพุทธเจ้ากล่าวต่อว่าเมื่อใดแล้วอริยสาวก ละความสงสัยในฐานะหกเหล่านี้แล้วก็ชื่อว่าเป็นอันละความสงสัยในทุกข์หรือในทุกขสมุทัยในทุกขนิโรธและในทุกขนิโรธาคามินีปฏิปทา ฟังก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อนั้นอริยสาวกนี้เขาเรียกว่าเป็นพระโสดาบันมีความบ่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า โสอัตตาสูตร ว่าด้วยเหตุแห่งการถือมั่น ว่าเป็นตน สี่ร้อยสิบเอ็ดณพระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้ ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า เมื่ออันใดมีอยู่เพราะถือมั่นอันใด เพราะยึดมั่นอันใดทิฏฐิจึงเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ตน ก่อนนั้นโลกก่อนนั้น เฮานั่นเมื่อละโลกไปแล้วจะเป็นผู้เที่ยง ยั่งยืน มั่นคง มีความบ่เปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ดังนี้ ภิกษุกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมของข้าพระองค์ทั้งหลายมีพระผู้มีพระภาค เป็นหากฐาน ขอพระผู้มีพระภาคจงกล่าวธรรมเถิดเพราะธรรมทั้งหลายเป็นของพระผู้มีพระภาคที่ตรัสรู้แล้ว พระผู้มีพระภาคจงกล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อรูปนั่นแหละมีอยู่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละมีอยู่กล่าวคือเมื่อขันธ์ห้า นั่นแหละมีอยู่ เพราะยึดมั่นขันธ์ห้านั่นแหละ เพราะถือมั่นขันธ์ห้านั่นแหละ ทิฏฐิจึงเกิดขึ้นว่าตนก็นั่น โลกก็อันนั่นเฮานั่นเมื่อละโลกไปแล้วจะเป็นผู้เที่ยงยั่งยืนมั่นคงมีความบ่เปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา พระผู้มีพระภาค ก็ กล่าวว่า พวกเจ้าทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอะไร พระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคก็ประมาเรื่องขันธ์ห้าอีกคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นเที่ยงหรือบ่เที่ยงภิกษุตอบว่าบ่เที่ยงสิ่งใดบ่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาจึงบ่ควรยึดมั่นในสิ่งนั้น เมื่อบ่ยึดมั่นในสิ่งนั้นเราก็บ่มีทิฏฐิเกิดขึ้นว่าตนก่อนนั้น โลกก่อนนั้น ตนก่อนนั้นโลกก่อนนั้น เฮานั้นละโลกไปแล้วจะเป็นผู้เที่ยงจักยั่งยืนมั่นคงมีความบ่เปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา แม้แต่สิ่งที่บุคคลเห็นแล้วฟังแล้วทราบแล้วรู้แจ้งแล้วถึงแล้วแสวงหาแล้ว ใคร่ครวญแล้วด้วยใจสิ่งนั้นก็บ่เที่ยง สิ่งนั้นบ่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์บ่แม่นเป็นสุข แล้วก็มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาบ่ควรยึดมั่นสิ่งนั้นและบ่ควรมีทิฏฐิสิ่งนั้นว่า ตนก่อนนั้นโลกก่อนนั้น เฮานั้นเมื่อละโลกไปแล้วจะเป็นผู้เที่ยงยั่งยืนมั่นคง มีความบ่เปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา เราจะบ่มีทิฏฐิอย่างนั้นเลย พระผู้มีพระภาคก็กล่าวต่อว่าเมื่อใดแล้วอริยสาวก ละความสงสัยในฐานะหกเหล่านี้แล้ว เป็นนั้นว่าความสงสัยแม้ในทุกข์หรือทุกขสมุทัยทุกขนิโรธและทุกขนิโรธคามินี ปฏิปทา ก็ละได้ทั้งหมด ฟังก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อนั้นอริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นพระโสดาบัน มีความบ่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า โนจะมีสิญาสูตรว่าด้วยเหตุแห่ง นัตถิกะทิฏฐิ สี่ร้อยสามณพระนครสาวัตถี พระพุทธภาคได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อใดน้อมีอยู่ เพราะอาศัยอันใด เพราะยึดมั่นอันใด จึงเกิดทิฏฐิว่าเฮา บ่ ควรมี เฮาบ่น่าจะมี และบริขารของเฮา ก็บ่มี คือเฮาบ่เฮาบ่มี บริขารของเฮาก็บ่มี เฮาจักบ่มี และบริขารของเฮาก็จักบ่มีดังนี้ พระผู้มีพระภาคกล่าวว่า ฟังก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละมีอยู่ เพราะถือมั่นรูปเวทนาสังขารวิญญาณนั่นแหละเพราะยึดมั่นรูปเวทนาสังขารวิญญาณนั่นแหละ จึงมีทิฏฐิอย่างนี้จึงมีทิฏฐิว่า เฮา บ่มี และบริขารของเฮา บ่มี เฮาจักบ่มีและบริขารของเฮาก็จักบ่มี สี่ร้อยสามสี่พระพุทธภาคก็ อุปมาเช่นเดียวกันเรื่องขันธ์ห้า พระพุทธภาคถามว่าเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเที่ยงหรือบ่เที่ยง ภิกษุตอบว่ามันบ่เที่ยงถ้าบ่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา พระพุทธภาคบอกว่าเฮาบ่ควรไปยึดมั่นถือมั่นสิ่งนั้น ถ้าเฮาบ่ไปยึดมั่นสิ่งนั้นเฮาก็จะบ่มีทิฏฐิเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า เฮาจะบ่เฮาบ่มี บริขารของเฮา บ่ควรมี เฮาบ่ควรมีบริขารของเฮาบ่ควรมี เฮาจักบ่มีและบริขารของเฮาก็จักบ่มี อย่างนี้แหละ เฮาจะบ่มีทิฏฐิอย่างนี้ เมื่อเฮาบ่ถือมั่นในขันธ์ห้านั้น แม้แต่ที่บุคคลเห็นแล้วฟังแล้วทราบแล้วรู้แจ้งแล้วถึงแล้วแสวงแล้ว แสวงหาแล้วใคร่ครวญแล้วด้วยใจสิ่งนั้นก็บ่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์สิ่งนั้นก็มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา บ่ควรยึดมั่นสิ่งนั้น และบุคคลมีทิฏฐิว่าเมื่อบ่ยึดมั่นสิ่งนั้นเฮาก็บ่มีทิฏฐิว่า เฮาบ่พึงมีบริขารของเฮาบ่พึงมีเฮาจักบ่มีบริขารของเฮาก็จักบ่มีดังนั้น พระพุทธภาคกล่าวต่อว่าอริยสาวกผู้ สดับแล้ว ละความสงสัยในฐานะหกเหล่านี้ จึงชื่อว่าเป็นอันละความสงสัยในทุกข์ในทุกขสมุทัยในทุกขนิโรธและในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เมื่อนั้นอริยสาวกนี้เฮาจึงเรียกว่าเป็นพระโสดาบัน มีความบ่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้เที่ยงที่จะตรัสรู้ในเบื้องหน้า นัตถิทินสูตรว่าด้วยนัตถิกะทิฏฐิ สี่ร้อยสามห้า ว่าด้วย นัตถิกะทิฏฐิ สี่ร้อยสามห้าณพระนครสาวัตถี พระผู้มีพระภาคได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า เมื่ออันใดหนอมีอยู่ เพราะถือมั่นอันใดหนอ เพราะยึดมั่นอันใดหนอ จึงมีทิฏฐิเกิดขึ้นว่า ทานบ่มีผลการบูชาบ่มีผล การเซ่นสรวงบ่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วนั่นบ่มี โลกนี้บ่มีโลกหน้าบ่มี มารดา และบิดาบ่มี สัตว์โอปปาติกะบ่มี สมณพราหมณ์ผู้ดำเนินชอบดำเนินถูกต้อง ปฏิบัติชอบปฏิบัติถูกต้องกระทำโลกนี้และโลกหน้า ให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง บ่มีในโลก คนเฮานี่เป็นแต่พระสุมมหาภูตรูป คนเฮานี่เป็นแต่ประสุม มหาภูตรูปทั้งสี่ เท่านั้น เมื่อใด ทำกาลกิริยาหรือตายไปแล้วเมื่อนั้น ธาตุดินก็ไปตามธาตุดิน ธาตุน้ำก็ไปตามธาตุน้ำ ธาตุไฟก็ไปตามธาตุไฟธาตุลมก็ไปตามธาตุลม อินทรีย์ทั้งหลาย ย่อมเลื่อนลอยไปในอากาศ บุรุษสี่คน รวมเป็นห้าทั้งเตียง จะหามเข้าไป ห้อยตีนจะปรากฏอยู่เพียงแต่แค่ป่าซ่าเท่านั้น ต่อมาก็กลายเป็นกระดูกสีเทาหรือสีนกพิราบ การเซ่นสรวงมีขี้เถ้าเป็นที่สุด การเซ่นสรวงที่ผ่านมาแล้วมีขี้เถ้าเป็นที่สุดอย่างนี้ ทานนี้คนโง่คนเขาบัญญัติไว้ คำของคนบางพวกที่กล่าวว่ามีผล ล้วนเป็นคำเป้า คือคำ ที่บ่มีความจริง คำเท็จคำเพ้อเพราะ เมื่อกายส